ปีตกใจไหม โอ้ ไม่ต้องช่วยน้องไม่ต้องช่วยปีไม่นี่คนนี้ ไม่นี่ ซึ่งเนี่ยน้องนี่ตั้ง
ใจเย็นๆพี่ใจเย็นใจเย็นผมมา ผมมาตามหน้าที่
พี่เข้าใจ พี่เข้าใจ
อ่าพี่เข้าใจผมนะอ่า
พี่เข้าใจน้องแต่ว่าน้องก็ต้องเข้าใจพี่กัน
โอเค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 
ไม่ใช่ว่าโจบันนี้ลงมาลงมาแบบนี้ไม่ใช่พี่ก็คนยิ่งบีบทำไม่ได้
โอเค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  โอเค โอเคโอเคโอเค ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
นั่นนั่นโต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 เดี๋ยวโตให้อย่าตีกันเดินไม่ได้เดินไม่เดินมามามา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ ใจเย็นๆเดี๋ยวให้โทรเดี๋ยวให้โทรใจเย็นๆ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 
ไม่ได้ขึ้น บางทีลูกจีนนี่น้องตั้งสาวหยาดอยู่มาจากปากยุ่นค่ะมานั่งรออยู่ เราตกใจเม็ดเปียน้องนี่ชอบ โอ้ยยุ่นเลยไม่ยุ่นโตเกียดกลางไปดีเลยปี นี่เที่ยใจอย่างแรงเลย
ใจเย็นพี่ใจเย็น
เออปีใจเย็นๆเดี๋ยวน้องไม่ต้องควรดีตามแบบนี้
โอเค เอา
ปีก็ยิงนี่น้องปียังไม่ค่อยได
เข้าใจเข้าใจเข้าใจผมเข้าใจผมเข้าใจ
้ เออแล้วติ้งโจ๊กแบบนี้มันไม่ใช่
เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกัน
มันต้องให้เกียรติปีก็ขันเบอร์นี้เบอร์โผแม่เมื่อนะแม่กับกับน้องก็แต่ติ้งซองไปแบบนี้ลงมาลงมาแล้วก็บอกว่าปีช่วยลงจากรถตีสิ อ่ะ
ไม่แล้วไม่ก่อนว่าได้ ว่าวันที่ลงไป
เอาเลยพี่ นี่มากินนมจีนตึงอยากน้องไม่นี่ไม่อยากกินพี่อยากนักน้องก็ตีปักอยู่ในมาบอกแบบนี้ ปีตกใจไหมแหละนี่มากินนมจีนเนาะไม่ได้ทำไม่ได้ แดงแดงอู้ไอ้น้องนี่เกิด ไม่จ้ะไม่ แควนผีโทษผีโทษผีไม่มีแควน ผีกดโทษตึงกันดู มัน มากินนมจีนแล้วนักน้องก็จากปากยูนนุกมากินนมจีนบอกกันทีนี้นักน้องก็จากปากยูนมากินนี่
ใช่ครับไป ไม่มีปะ
นี่ต้องผี
มีถุงมือปะ มีถุงมือไหม มีถุงมือไหม ถุงมือ มีไหม
ไม่พวกไม่ปีบ้าพวกหมักหมดแล้ว
ฮะ
ตัวตัวมีทุกมันเลย
เออตัวห้าปีต้องกันก่อนไป
ไอ้ไม่เอาเอาตัวทับตัวมีทุกมันนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกไม่ตัวรับเดี๋ยวพวกไม่ตัวรับ
อะไรเลยแบบ ใจไหม
เดี๋ยวไอ้เอ็นขาขวาเอ็นขาไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเหตุการณ์นะ เออไอ้นั่นเราว่ากันไปตาม
พี่
ไอ้โก้อย่าให้มันใช้โทรศัพท์